ฮัลโหล Good morning ตอนเช้าค่ะ เสียงดังแต่เช้าเลย <laughs> โอ้ยง่วงนอนมากเลย เมื่อคืนพี่หุยอะไม่ยอมพานอน พี่หุยพานอนดึก ดูสิคะ ข้างหลังอะตื่นมาด้วยหมอกเต็มเลย นี่ จะหนีไปไหน ไงพี่หุยเหมือนไปอยู่วัดเลย <laughs> นี่นะคะ นี่นะคะ ปากทางเข้านะคะ ดูสิคะ หมอกตึมเลย แล้วเชื่อไหมว่าทางเข้าอ่ะเขาเอาไอ้เนี่ยไปปักว่ะ ไปถึงนู่นเลย นี่ ไอ้เนี่ย ดอกไม้กับคนใครสวยกว่ากัน เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเขาเตรียม อุ้ยเสียงดังหลวงพ่ออยู่ข้างบน เป็นคนอะไรเนี่ย ทำไมเป็นคนเสียงดังแบบนี้ โอ้ยเนาะ <laughs> ตื่นเช้ามาก็หัวเราะ เห็นไหมคะข้างหลังสวยงามค่ะ ไม่ใช่พี่หุยสวยงามนะคะ หมอกค่ะ หมอกสวยงาม แดง วันนี้ใส่เสื้อสีแดง กางเกงสีชมพู เป็นไง แม่ อีแม่สี เทรน เทรน เปล่าหรอก ไม่มีเสื้อผ้าใส่ <coughs> นี่นะ นี่นะคะ ปู่ขาย่าขา สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ อนุโมทนาบุญนะคะ อุ้ย ดอกไม้โคตรสวยเลยอะ สวยจริงเลย ข้างซ้ายก็มี ข้างขวาก็มี แล้วเราก็มาดูนะคะ วันนี้หลวงพ่อจะมารับบาตรที่นี่นะคะ นี่ค่ะ เตรียมตัวแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่ นี่ค่ะ หลวงพ่อจะเดินลงมารับบาตรวันนี้นะคะ นี่ รับมาจากตรงนู้น ฮะ
จอดได้นะเนี่ย
ไหน ตรงนี้จอดได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจอดเพราะเอานี้ออกไง ใส่บาตรก่อนแล้วจอด คนเยอะมากอะวันเนี้ย โรงทานเพียบ ของกินเพียบ อาณาจักรคุณตุ๊กดูสิเนี่ย โอ้ย อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ Good morning ตอนเช้านะคะ ขอให้คุณเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ปรารถนาสิ่งใดใดนึกเอานะคะ นึกเอาบุญนะคะ นึกเอาบุญนะคะ ในข้างในก็ยังเตรียมของกันอยู่เลย ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเทอญ อย่างใจนึก ด้วยพลังแห่งบุญกุศลนะเจ้าคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ เดินไปทางใดก็มีแต่มนุษย์รักเทวดารัก นะคะ โอเค อนุโมทนาบุญกับหนูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ ทำบุญกับหลวงพ่อใส่บาตรหลวงพ่อนะคะ ใส่บาตรพระอรหันต์วันนี้ สาธุร่วมกันนะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะคุณ ว้าย อ้วนไหม รักไหม อ้วนจริง